สวัสดีค่ะ พี่น้องที่ติดตามเพจ และช่องอัชราพาเพลินนะคะ วันนี้แสดงที่ ปลวกแดงระยอง นะคะ เวทีตั้งแล้วพี่น้อง อากาศเย็นค่ะ ไม่มีฝนนะคะ พี่น้องสิมาฟังลำต้องเตรียมเสื้อแขนยาวมาพร้อม เพราะว่าอากาศเริ่มเย็นแล้ว ถ้าสิมาฟังลำต้องเตรียมเสื้อแขนยาวมาพร้อมนะคะ ตอนนี้เวทีจะเสร็จแล้วค่ะ อันนี้คือบรรยากาศของงานนะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหน้าฮ้านนะคะพี่น้อง นี่ตรงข้ามที่พัก ไม่มีฝนนะคะ เสร็จแล้ว เวทีก็เสร็จแล้วค่ะ พร้อม เวทีก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เวทีแล้วแล้วค่ะ พร้อมแสดงไม่มีฝนแต่อากาศเย็น คันสิมาฟังลำเอาเสื้อแขนยาวมานำเด้อ เล่นถึงตีสามค่ะวันนี้มา